ค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะวิชาภาษาอังกฤษหลักของเรานะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของ season นะคะ แต่เราจะลงเดือนต่างๆ ในฤดูกาลต่างๆ นั่นเองนะคะ อ่า นักเรียนดูในหนังสือนะคะ หน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ คุณครูสอนนะคะ แล้วหนูก็ดูตามในหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ อ่ะ คุณครูก็เอามาจากหน้านี้แหละค่ะ อ่ะ นักเรียนเปิดดูตามนะคะ อ่ะ เรามาดูรูปกันก่อนนะคะ อ่ะ รูป รูปแรก อันนี้เป็นรูปแรกนะคะ ที่มีดวงอาทิตย์นะคะ อ่ะ เป็นฤดูอะไรเอ่ย เป็นฤดูร้อนใช่ไหมคะ อ่ะ รูปต่อไปเป็นฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้คือฤดูหนาวใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้คือฤดูใบไม้ผลินั่นเองใช่ไหมคะ อ่ะ เป็นภาษาอังกฤษก็คือรูปแรก summer รูปที่สอง อะไรคะ autumn หรือว่า fall นั่นเอง ได้ทั้งสองคำเลยค่ะ winter ฤดูหนาว แล้วก็ spring ฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะคะ ใบไม้ผลิก็คือมันจะมีใบไม้ดอกไม้ผลิบานออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อ่ะ มาดูของเขานะคะ นี่เป็นฤดูกาลของเจ้าของภาษาของเรานะคะ อ่ะ ฤดูร้อนของเขานะคะ จะอยู่ในช่วงของ June July August นะคะ June July August สอนไปแล้วนะเรื่องเดือนนะคะ June เดือนอะไรเอ่ย มิถุนา July กรกฎาคม August สิงหาใช่ไหมคะ ต่อไปฤดู Fall หรือว่า Autumn นะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่เดือน September October แล้วก็ November นะคะ September เดือนกันยา October เดือนตุลา November เดือนพฤศจิกาใช่ไหมคะ อ่า อันนี้คือจะเป็นช่วงเดือนบอกนะคะ ต่อไป Winter นะคะ Winter คือฤดูหนาวนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่ December January แล้วก็ February นะคะ December เดือนธันวาใช่ไหมคะ January เดือนมกรา February เดือนกุมภานะคะ จะอยู่ในฤดูหนาวนะคะ ต่อไปฤดูใบไม้ผลินะคะของเขานะคะ จะเริ่มตั้งแต่เดือน March March เดือนมีนา April เดือนเมษา May เดือนพฤษภา ซึ่งถ้าเกิดเป็นบ้านเราเนี่ย March April May พวกนี้เนี่ยทำไมคะ เป็นหน้าร้อนมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่บ้านเขาเป็นฤดูใบไม้ผลิบานของเขา สภาพอากาศก็จะแบบอบอุ่นสบายนะคะ อ่ะ มาดู ในหนังสือของหนูข้างล่างจะมีตัวหนังสือเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ในที่นี้เราแบ่งเดือนไปละ มาดูต่อไป อ่ะ เนี่ยตัวหนังสืออันนี้ใช่ไหมคะ ในหนังสือของหนู มันเยอะมาก ดูแบบนี้แล้วคือแปลไม่ได้แน่ๆ นักเรียนคงคิดว่าแปลไม่ไหวจริงๆ เยอะมากเลย ป๊อปให้แปลอะไรก็ไม่รู้เยอะมากเลย เยอะมากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ เรามาแบ่งกลุ่มคำเพื่อให้มันง่ายขึ้นดีกว่า แทนอ่ะ เราแบ่งกลุ่มคำไปแล้วนะคะ สี สีเขียวนี้คือเป็น season season ก็คือแปลว่าฤดูกาลใช่ไหมคะ อ่ะ เห็นไหม เหมือนกันเลย แสดงว่ามันแปลเหมือนกันใช่ไหมคะ ต่อไปสีชมพู สีชมพูที่คุณครูไฮไลท์ไว้ให้ก็คือเป็นฤดูกาล เป็นฤดูต่างๆในหนึ่งปีใช่ไหมคะ อ่ะ มีสี่ฤดูกาล สีฟ้า months months แปลว่าอะไรเอ่ย months แปลว่าเดือนใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ดังนั้น อันนี้ก็แปลว่าเดือนหมดเลยใช่ไหมคะ อ่า months มีการเติม s แสดงว่ามันมันมากกว่าหนึ่งเดือน ถูกไหมอ่า ส่วน are เห็นไหมคะ ส่วนใหญ่คำศัพท์มันจะซ้ำกัน ถ้าเกิดหนูแยกปุ๊บเนี่ย ง่ายขึ้นมาเลยนะคะนักเรียน อ่ะ are ก็คือแปลว่าเป็นอยู่คือนั่นเองใช่ไหมคะ are เราจะใช้กับคำนามที่มากกว่าหนึ่งใช่ไหม เดือนของเรามีการเติม s แสดงว่ามันมากกว่าหนึ่งเดือน ดังนั้นเราเลยใช้ are แต่ถ้า is เนี่ย is จะใช้กับคำนามหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ อ่ะ มาดูสีส้มของเราบ้าง คุ้นๆไหม M A R C H March เดือนมีนาคมไหมคะนักเรียน อ่ะ สีส้มนะคะ สีส้มพวกนี้ก็จะเป็นเดือนต่างๆนั่นเองนะคะ เดือนต่างๆ อ่า ต้องจำได้นะ ท่องมานานมากเลยนะคะ สิบสอง เดือนอ่ะ จำกันได้แล้วใช่ไหม อ่า สีส้มก็จะเป็นหมวดของเดือนนะคะ ต่อไปสีฟ้าอันนี้นะคะ and and แปลว่าอะไรเอ่ย and แปลว่าและใช่ไหมคะ อ่ะ and จะอยู่คำหน้าข้างหน้าคำสุดท้าย สมมุติว่าคำเนี่ย อย่างเช่นอันนี้มันมีหลายเดือนใช่ไหมคะ มันมีสามเดือน สองเดือนแรกเราใช้ลูกน้ำคั่นนะคะ แล้วข้างหน้าคำสุดท้ายเดือนสุดท้ายเนี่ยเราจะใช้ and คั่น เราจะไม่ใช้ลูกน้ำ ซึ่งอันนี้มันผิดนะคะนักเรียน อันนี้นะคะลบออกนะคะ ไม่มีนะคะ ในหนังสือไม่มีแน่นอน อ่ะ ครูเขียนเพลินไปหน่อยนะคะ ครูพิมพ์นะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาแปลกันดีกว่า The season the season ก็คือฤดูกาลใช่ไหมคะ ฤดูกาลมันมากกว่าหนึ่งฤดู ดังนั้นเขาก็เลยเติม s เห็นไหมคะ อ่ะ There are four seasons in the year in a year นะคะ There are four seasons in a year. There are there is there are เรียนไปแล้วหรือยัง เคยเรียนหรือยัง อ่ะ there are ก็คือมี สี่ ฤดูกาลในหนึ่งปีใช่ไหมคะ Four season สี่ฤดูกาลในหนึ่งปีนั่นเอง a year a year คือหนึ่งนะคะหนึ่งปีนะคะ อ่ะมาดู the spring the spring คือฤดูอะไรเอ่ย the spring ฤดูใบไม้ผลิใช่ไหมคะ The spring months are March, April and May อ่าพอจะเดาได้หรือยัง พอจะเดาได้ยังคะ The spring months are March, April and May ก็คือฤดูใบไม้ผลิเนี่ยอยู่ในช่วงของเดือน มีนา เมษาและพฤษภาอ่าง่ายไหมคะนักเรียนพอเราแบ่งปุ๊บเนี่ยคำศัพท์ทุกอย่างคือคุ้นเริ่มคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วใช่ไหมคะถ้าเกิดเรามองเป็นแบบนี้ปุ๊บอ่ะเรามองแบบนี้งงไปหมดเลยใช่ไหมคะทำไมมันเยอะจังเลยแต่จริงๆแล้วว่าคำศัพท์คือส่วนใหญ่เราเรียนรู้ไปแล้วนะอ่ะต่อไปประโยคที่สอง the summer summer คือฤดูอะไรเอ่ยฤดูร้อนใช่ไหมคะ The summer months are June, July and August นะคะก็คือฤดูร้อนเนี่ยจะอยู่ในช่วงเดือน June, July and August ก็คือกรกฎาอืม June นะคะมิถุนายนนะคะ June คือมิถุนายนนะคะอ่ะมิถุนากรกฎาแล้วก็ August นะคะอ่ะต่อไป the autumn นะคะ the autumn คือฤดูอะไรเอ่ยอ่ะก็คือฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะคะ The autumn months are September, October and November นะคะอ่ะก็คือฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยจะอยู่ในช่วงเดือนกันยา ตุลา แล้วก็พฤศจิกานั่นเองนะคะต่อไปสุดท้าย the winter months are December, January and February นะคะก็คือหน้าฤดูหนาวเนี่ยจะอยู่ในช่วงเดือนธันวากรกมกราแล้วก็อะไรนะ February กุมภานะคะอ่ะนักเรียนดูสิคะว่าเดือนเนี่ยครูย้ำเสมอเลยว่าไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประโยคนะคะเดือนตัวแรกต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอเพราะมันเป็นชื่อเฉพาะใช่ไหมคะอ่าพอจะแปลได้หรือยังพอไปดูไปเทียบดูกับรูปปุ๊บเนี่ยง่ายขึ้นมาเลยใช่ไหมคะแต่หลักการเขียนประโยคคือเราจะเขียนประโยคแบบนี้ถ้าเกิดเราเขียนประโยคแต่ถ้าเกิดหนูดูตามรูปเนี่ยหนูก็รู้เลยว่าฤดูนี้ฤดูนี้ตรงกับเดือนอะไรอยู่ในช่วงเดือนอะไรอ่ะใช่ไหมคะเรารู้เลยแต่ว่าถ้าเกิดเราต้องมาเขียนเป็นประโยคปุ๊บเนี่ยเราจะเขียนกันไม่ได้ดังนั้นอันนี้คือเป็นตัวอย่างได้นะคะเอาไว้ดูถ้าเกิดเราต้องการจะเขียนประโยคนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเราไปดูชิ้นงานกันค่ะ ค่ะ ชิ้นงานของเรานะคะก็คือง่ายมากๆเลยนะคะในหนังสือหน้าที่ ยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ เอ้ย ยี่สิบสาม นะคะ twenty-three นะคะ Look listen and read นะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยอ่านอันนี้ซึ่งคุณครูสอนไปแล้วเนาะ ก็คืออ่านไปแล้วรู้เรื่องไปแล้วว่ามันแปลว่าอะไรบ้างใช่ไหมคะ หนูไม่ต้องเขียนตัวหนังสือนี้นะคะ ให้หนูวาดรูปนี้นะคะ ลงในสมุดแค่นั้นเอง วาดรูปนี้นะคะ อ่ะ ตัวตัวหนังสือไม่ต้องเขียนนะคะ เพราะว่าเราแปลกันไปแล้วนะ เขียนวาดรูปนี้ลงในสมุดนะคะ พร้อมกับเดือน เดือนอะไรบ้างนะคะ ง่ายมากๆเองนะคะ อ่ะ วันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ